แอบดูไก่นะครับ เขานอนตรงไหน จับเอาคืนเข้าเล้า อ๋อ นอนตรงนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จะไข่จับเข้าเล้าลูก จะได้ปลอดภัย เนาะเนาะลูกเนาะ นอนตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะลูก เนาะ เข้าเล้านะลูกเนาะ เข้าเล้านะลูกเนาะ เนาะ อยู่ในที่ปลอดภัยนะลูกเนาะ อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย เนาะ เข้าเล้านะลูกเนาะ เออ เข้าเล้าเข้าเล้า หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ไปเข้าเล้าเข้าเล้า เข้าเล้าเข้าเล้าไปเข้าไป เข้าไป อ่ะอยู่ในเล้าอยู่ในเล้า อยู่ในเล้าลูก อยู่ในเล้า อยู่ในเล้า ฮะ เข้าเล้าแล้วลูกมันเข้าเล้าแล้ว <laughs> เออเองดูแลให้ข้านะ ข้าปล่อยมันเข้าเล้าแล้ว โอ้รอดตัวหนึ่งอยู่ โอเค โอเคโอเค อย่างน้อยก็รอดตัวหนึ่งอ่ะ วันนั้นชะล่าใจ มันเข้าตรงนี้แหละ ชะล่าใจไปหน่อยช้าเอ้ย ถ้าชะล่าใจไป มันดันมุดเข้าตรงเนี้ย ดูแลให้ข้าด้วยนะ เหลือตัวเดียวก็ยังดี ดีกว่าไม่เหลือสักตัวนะ คุณป้าคุณลุงก็ได้เด้อดูแลให้ลูกให้หลานหน่อย เหลือหนึ่งตัวก็ยังดีกว่าไม่เหลือสักกระตัวหนึ่ง หมอกเป็นเชื้อ